สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการ ทำหลอดไฟหลักไฟทางไฟงานวัดนะครับทำไว้ใช้เองไว้รับงาน อันนี้จะเป็นเหล็กขนาดหกหุ่นนะครับเราซื้อเหล็กมา หนึ่งเส้นเนี่ยจะยาวหกเมตรนะครับเราเอามาตัดออกให้เหลือความยาว สี่เมตรห้าสิบนะครับจะใช้ กับหลอด สี่หลอดนะครับต่อหนึ่งหลัก เราจะใส่ไว้สามหลอดหลอดที่สี่ด้านบนเราจะทำไว้ถอดเพื่อในการขนย้ายนะครับจะได้สะดวกไม่ยาวจนเกินไป อันนี้เมื่อเราซื้อเหล็กมานะครับก็จะมา mark นะครับ mark ตามจุดเห็นไหมครับขีด ตรงปลายอยู่นู่นนะครับนี่ ไล่ดูตรงนี้เลย นี่ต้นนี่ปลาย ไปนู่นเลยนะครับเมื่อเราขีดเส้นออกมาอย่างนี้ อ่าอันนี้เราก็จะมาเจาะร้อยสายเก็บด้านในนะครับคอนเซปต์ก็คือเก็บสายด้านในเพื่อที่จะ ไม่ลุ่มล่ามแล้วก็ไม่ขาด ไม่ชำรุดง่ายนะครับเวลาไปโดนอะไร ถูขนย้ายนะครับลากไปลากมาอย่างนี้ เบื้องต้นเราจะเจาะนำก่อน ตรงนี้จะเจาะเอาสายไฟออก ส่วนตะแคงด้านนี้เราจะเจาะ ทะลุนะครับ เจาะทะลุเพื่อที่จะ รัดด้วย cable tie นะครับเราจะไม่ใช้กิ๊บล็อกหลอดนะครับ เพื่อที่ใช้ในการแบบลดต้นทุนประหยัดลงไปนะครับกรณีที่ทำเยอะๆเพราะมันจะประหยัดกว่าตัวล็อกหลอดนะครับพอดีคำนวณดูแล้ว ใช้วิธีรัดเอานะครับส่วนหลอดที่สี่เราจะทำแบบถอดได้ เดี๋ยวเรามาเจาะเหล็กกันเลยนะครับ เราจะเจาะทะลุแบบนี้นะครับไล่ไป แต่ละตำแหน่งที่เรามาร์กไว้นะครับ ไล่เจาะอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมรูที่เรามาร์กไว้นะครับ รูสายไฟออกมีอยู่สามรูรูใหญ่นะครับ อันนี้นะครับเราจะใส่ให้ดู ก็อย่างนี้ มันจะแย่ทะลุได้นะครับ นี่ นี่ครับก็จะรัดหลอดอย่างนี้เลยนะครับ ให้ดูชัดๆกันเลยนะครับ cable tie ก็จะเป็นขนาดเท่านี้นะครับนี่ สามจุดหกคูณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ขนาดนี้นะครับ ส่วนดอกก็วัดเอานะครับทาบเอาให้มันรวมนิดนึงนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็น สายออกมาไว้สำหรับเอาไฟเข้าไป นี่นะครับที่ทำเสร็จแล้ว ก็จะมีการต่อสาย ส่วนปลายหลอดเราจะใส่เป็นตัวรัดนะครับ อ่าเป็น ตัวกิ๊บล็อกนะครับนี่จะใช้แบบนี้นะครับ ในการใส่ ตรงนี้เอาไว้ถอดนะครับหลอดที่สี่แล้วเวลาจะใช้ก็เอามาสวมลงตรงนี้ แล้วก็ขันรัดสายล็อกสายเข้าไป จะง่ายต่อการขนส่งนะครับ การเคลื่อนย้าย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปพบกันใหม่คลิป หน้านะครับสวัสดีครับ